เย็นมากโอ้โหวันนี้พี่มดสวยมากเลยเป็นผู้หญิงนะ กับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้คือเรามาถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็แบบบินโดรนสวยๆแล้วก็ให้ดูบรรยากาศแถวๆนี้ค่ะว่าตอนนี้แม่ฮ่องสอนเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พาสาวอัน
ฝนกำลังจะตก
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่
อยู่นู่นค่ะน้องมีนาค่ะมีนาก็มานะคะ แล้วก็มีพี่เด่นมาถ่ายรูปให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีพี่เจมส์อยู่ฝั่งนู้นค่ะมาบินโดรนให้นะคะสวยสวยไหม สวยไหมสวยไหม
สวยสวย
สวยใช่ไหม
สวยมาก
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้คือเรามาถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็แบบบินโดรนสวยๆแล้วก็ให้ดูบรรยากาศแถวๆนี้ค่ะว่าตอนนี้แม่ฮ่องสอนเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พาสา
ฝนกำลังจะตก
วอัน ไทยใหญ่
ไทยใหญ่
อยู่นู่นค่ะน้องมีนาค่ะมีนาก็มานะคะ แล้วก็มีพี่เด่นมาถ่ายรูปให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีพี่เจมส์อยู่ฝั่งนู้นค่ะมาบินโดรนให้นะคะสวยสวยไหม สวยไหมสวยไหม
สวยสวย
สวยใช่ไหม
สวยมากดูของน้องนี่คือแดงทั้งชุดอะ
แดงทั้งชุดแซ่บมากแซ่บอลังการงานสร้างมาก นี่ค่ะตอนนี้บรรยากาศที่แม่ฮ่องสอนนะคะ ตอนเย็นๆ
ฝนกำลังจะตกนะคะดูสิคะก้อนเมฆ
ใช่ค่ะ เหมือนกำลังฝนกำลังจะตกค่ะตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้เริ่ม ก็มี
วินเลย
ดูฝั่งนู้น
ก็หันหน้ามา
หันหน้ามานิดนึง หลังตรงๆ
วินาครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกการถ่ายรูปของน้องมีนานะคะ ต้อง กลัวอะไร นี่หันหน้านิดนึงหลายๆหลายๆท่าหลายๆท่าอันหนึ่งสองสามแชะยิ้ม หันหน้ามานิดนึง
วินากลัวเกิน
กลัวอะไรให้พี่มดไปพี่มดพี่มดไปกัน
พี่มดถ่ายก่อนสิตรงเนี้ย
เนี่ยต้องดูพี่ใหญ่ค่ะดูพี่ใหญ่ดูพี่ใหญ่กันถ่ายรูปนะคะ อันนี้คือพี่คือแบบพี่เด่นแบบมาถ่ายรูปให้นะโอ้โหดูเดี๋ยว
ต้องขึ้นตรงนี้เหรอคะ
ดูใช่ขึ้นไปเลยดูพี่มดดูพี่มดโอ้โหกลัวซะที่ไหนล่ะ
กลัวโอ้กลัว
ต้องดูพี่ใหญ่เราน่าเห็นไหมพี่ใหญ่เรา
โอ้
พร้อมเลยเป็นการเป็นงาน
อุ้ยตรงนี้วิวสวยมาก
นี่ค่ะแต่ว่ากล้องเราแพทมืดมืดนิดนึง
โอเคเอา
แต่มืดได้อยู่
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่า
ท่าไหนก็ได้ค่ะ เนี่ยวิวกำลังสวยนะเนี่ย
อื้อหือ สวยจริง
สวยอยู่ใช่ไหม บินโดรน
แต่มันน่ากลัวมากมุมนี้
โอเคเอาเปลี่ยนท่า
ถ้าถ่ายรูป
ยังไงก็ไม่รู้
ได้อยู่นะ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายพี่มดบ๊ายบาย
โอ้ย
เอาเท้าชิดๆกันหน่อยพี่มด
อยู่กับผู้ชาย กลัว
ได้ไหมคะ
รู้สึกวิว
ได้
เบื้องหลังการถ่ายรูปของน้องมีนานะ
ไปตรง
โอเคเอามองกล้องหน่อยนะครับ
วิวสวยมากตอนนี้นะคะ
มองกล้องเลยหนึ่งสอง
ก็คือฝนกำลังจะตกนะคะ
นะ
เงยหน้าหน่อยสิน้องแพท
เงยหน้าน้อง
ไม่ใช่ อันนี้เราจับเขาไว้เฉยๆเนี่ย จับมีนาไว้เนี่ย
เงยหน้าแบบเชิดๆนิดนึงเชิดๆนิดนึงก็ได้ โอ้ย
มีนากลัว
เอาแบบนวคดีอ่ะ
งั้นก็เอาอันนี้ให้ดูก็ได้ให้อันนี้ให้ดูให้ reference ให้ดูภาพแบบไหน
โอ้โห
เราต้องใจซีเรียสนะ
นี่นะคะน้องแพทวิ่ง
เออ
ตอนนี้ลมก็มานะคะ
เอาท่าไหน
ฝนจะตกไหมเนี่ยพี่
ตกแน่
ดูก่อนนะจะท่าไหน
ทำอะไรน่ะ
เนี่ยแกก็จับหมวกข้างนึง เนี้ย เออนั่นเลย
เออ
ตอนนี้พี่เขาก็จะบินโดรนค่ะ
นะ ครับ
วันนี้เรามากัน3คนนะคะ
หันหน้าแบบข้างๆข้างๆข้างๆ
โอเคเปลี่ยนภาพใหม่ดู
แบบให้มันได้เห็นจมูกโด่งๆอ่ะ
มันไม่โด่งไง
ผู้กำกับ
แล้วก็งั้นละ
เออ
โอเคแล้วก็หันหน้าไปทางโน้นแล้วคล้ายๆแบบมองผ่านไหล่อ่ะมองมาข้างหลัง
แบบประมาณเนี้ย
เหลียวมอง
ใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหม
ข้างหลัง ใช่อย่างนี้ก็ได้
มองไปทางไหนคะ
โอเคแล้วมองมาทางกล้องเลยนะครับ
ยิ้มกว้างๆดิ เหมือนหัวเราะ ถูกแล้วแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละนั่นแหละยิ้มไปยิ้ม
เอาหัวเราะแบบ
หัวเราะ นั่นแหละเหมือนสลิดหน่อยมันจะได้ภาพสวยๆไป
ต้องบิ้วต้องช่วยกันบิ้วด้วย
แป๊บนึงนะ
อยากถ่าย3คนอ่ะแป๊บนึง
มันขึ้นไม่ได้หรอกนะ
เดี๋ยวต้อง
ถ้างั้นตัวเองอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้กัน
เดี๋ยวขอ
ขึ้นได้
ยืนตรงกลางก่อนงั้นเดี๋ยวจะจัดให้
เดี๋ยวกันโอเค
เดี๋ยวจัดสถานที่ให้
เอา
เรียบร้อยลืมสิ่งทุกอย่าง
จะตายหรือเปล่า
อือฮึ พี่ตัวเองอยู่ตรงกลาง
เอาโดรนอยู่นู่นอยู่นะแล้วก็ ดึงขึ้นไป
สาวกะเหรี่ยงสองคน
ก็นี่ คือรูปขึ้น
มอง
มองสูง
มองสูงค่ะ
เป็นว่าไงมองสูงค่ะ
มองสูง
มองสูง
ไม่สูง
เอาใหม่สูง
ไม่สูงค่ะ
ใหม่สูงค่ะ
แล้วพี่อยู่ตรงกลางไหม
ไม่น้องอยู่ตรงกลาง
ตัวพี่แบบว่า อู้ดำมากเลย
โอ้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องดำอ่ะดูสิเขียวฉันนี่เขียวอุ่ม
เขียวอุ่ม ทำไมอยู่สามคนแล้วรู้สึกสงสัย
อันนี้จะถ่ายแบบติด under หน่อยนะติดให้มันมืดๆหน่อย
หันหน้าไปนู่นเลย
เอานะ เอามาบ้างเชิดหมวกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวหมวกมันจะบังแสง เอานะเออสองนะ
อันนี้ครึ่งตัวทั้งครึ่งตัวใช่ไหม
ใช่ครึ่งตัวครึ่งตัว
มาเรามอง
เออ
เอามองกันสองคน ไม่ใช่แล้วพี่มดก็มองมีนาอย่างมีนาก็แบบเชิดเชิดไปอย่างเงี้ย
เออ
ดีไหม เรามอง
งั้นก็เอาท่าแบบว่าท่าหัวใจใหญ่อย่างเงี้ยแล้วคนตรงกลางให้น้องคนอยู่ตรงกลางอีกคนก็อย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
อ๋อ
โอบไปเลยโอบไปเลยได้ไหม
นี่เหรอ อย่างนี้เหรอ
ต้องดูก่อนว่าได้ป่ะ
แล้วไม่นานทำอะไร
มีนาทำไงนะ
แล้วน้องมดก็ mini heart ก็ได้สองอัน
อ๋อ ได้ไหมเนี่ย
มันจะได้ไหมเนี่ยดูให้ลองภาพดูก่อน
มีนาต้องย่อ ฮะ มีนาก็ได้
อย่างนี้ก็ได้โอเค
ต่างคนต่างทำ
ถ้าอย่างนั้นก็สองคนข้างๆไขว้มือ mini heart น้องมดก็คือยื่นมา
อ๋อยังไง
mini heart ข้างเดียวก็ได้
เดี๋ยว ไงวะ ไม่ถูกท่าเลย
เอานะหนึ่งสอง โอเค
พี่แบบไม่มองกล้องนี้ยัง
ฮะ
ไม่มองแบบไม่มองกล้องนี้ยัง
ดูวิวเหรอ
ไม่มองกล้องอ่ะ มองหน้ากันอย่างเงี้ย
อ๋อมองหน้ากัน
อ๋อ
มองหน้ากัน มีนาก็มองที่ตรงกลางแล้วก็มอง
เหรอ
มองกล้อง แล้วก็ทำผมให้ทำผม
อ๋ออยากเป็นอย่างนี้เหรอรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
ได้ประมาณนั้นแหละ
งั้นอันนี้ก็กอดก็ได้แล้วคือคนตรงกลางก็ทำอะไรก็ได้บอกว่า
ทำอะไรดี
รักสามเศร้า
ทำอะไรนี้ก็คือเหมือนก็ คางก็ได้ถ้าปวดคางก็ได้อย่างนี้ก็ได้คนตรงกลางอย่างนี้
มอง ได้เหรอ
แขนตึงมาก
แล้วอีกสองข้างก็เกาะไปเลย
เนี่ย
เอานะเองครับ
อยู่เก่งอะ
ตลก
ตลกอะอุ้ยหัวปิว
ไปได้ไหมได้ไหมอ่ะยังไม่ได้เลย
หัวปิวอะเอาทิ้งเลย
เอาสิ
ขอ quick shot หน่อยได้ไหม
ไม่ใส่ละ
ฮะ
ขอ quick shot หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้าไปทาง
มา
โอ้
นู้นจะถ่ายยัง จะถ่ายยัง
เอาถ่ายก่อนนะ
พี่ขอแป๊บเดียว
อืม
เดี๋ยวแบตจะหมด
หนูไม่ไปเหรอ
ให้ไปไปเหรอคะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค bye bye ก็ได้อะไรก็ได้
ไปแล้ว
ได้ไหม
มองไม่เห็นแล้ว
เห็น ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะมืดลงมืดลงค่ะแต่บรรยากาศแม่ฮ่องสอนก็ยังสวยนะคะ
เย็นสบาย
เป็นยังไงบ้างคะพี่มด
เย็นมาก
เย็นมากโอ้โหวันนี้พี่มดสวยมากเลยเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะใครไม่เคยเห็นพี่มดผู้หญิงผู้หญิงนะวันนี้จะได้เห็นพี่มดเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงเหมือนกันแต่เสียงหัวเราะ
อะไรนะ เสียงหัวเราะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเนาะ
เดี๋ยวมุมกันนะคะ
ย้ายมุมถ่ายรูปค่ะเมื่อกี้ถ่ายรูปไปหลายช็อตแล้วนะคะ เดี๋ยวไปไหว้พระ ตอนนี้นะคะบรรยากาศฝนตกค่ะนี่
ไม่งั้นมันไม่มีไลฟ์สด
วันนี้เราก็มาถ่ายรูปกันนะคะแล้วก็เก็บบรรยากาศให้พี่ๆทุกคนได้ดู
ทำนะขึ้น แล้วก็น้องก็ไลฟ์สดไปด้วยไลฟ์แบบน้องอะไร
ไลฟ์สดไม่ค่อยเป็น
ไม่ใช่ไลฟ์สด ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไปแบบปุ๊บใช่ไหมก็ดูเอาที่ฝั่งที่ ดูว่าไลฟ์สด
ดูหูทางนู้นฝนตก ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นฝนตกแล้ว นี่ค่ะบรรยากาศแม่ฮ่องสอนณตอนนี้นะคะ นี่ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วค่ะ ก็จะเห็นแสงไฟข้างล่างแล้ว นี่ค่ะตอนนี้คือบรรยากาศก็เย็นแล้วนะคะตอนนี้เขาเปิดไฟบนนี้แล้วค่ะเปิดไฟแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวแพทย์จะไปซื้อเขาเรียกว่าอะไร เทียนเนาะฝั่งโน้นไป
เครื่องสั่น จะพูดอะไรไม่รู้ ค่ะเดี๋ยวลง
เดี๋ยวพี่จะบินโดรนอยู่ไหม
ได้ พี่อัดแล้วนะเนี่ย พี่อัดแล้วนะเนี่ย
ตอนนั้นพี่มดลงไปถ่าย ก็คือเราสามารถบริจาคที่นี่ได้เลย แล้วก็เอานี้3แล้วก็อันนี้2แล้วก็หยิบไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินวนรอบๆพระธาตุกันนะคะ นี่ เป็นดอกไม้แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินวนรอบพระธาตุกัน3รอบ แล้วก็เอาไปวางตามที่ตัวเองวันเกิดของตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็ครบ3รอบแล้วนะคะ แล้วก็เอานี่มาวาง โหลมแรงมากเลย
ได้ไหม
จุดเทียนไม่ได้ นะคะเดี๋ยวเราไปหามีนากับพี่มดกันค่ะ เนาะ บรรยากาศแม่ฮ่องสอนค่ะ อากาศเย็นมากแล้วก็ดีมากเลย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ